หนาวมันหนาว วิ่งหนัก หนักหัวข้างหนึ่ง สถานีบันไดม้าครับผมบรรยากาศยามเย็น วันนี้ก็มากับเอ่อดรีมซุปขับครับผม เช่นเคยครับ นี่พามาชมบรรยากาศครับผมรอบๆ ที่เคยถ่ายครับผม ตรงนู้นขาวๆจะเป็นวัดเอ่อ วัดอะไรวะ วัดเขาไสยันครับผม ขาวๆนู้น วัดเขาไสยันครับผมอ่าตรงนี้จะเป็นซุ้มวัดบันไดม้า ครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นวัดคลองตะรองครับผมใหญ่โตมโหฬารครับ <coughs> หน้าหนาวครับก็หนาว เริ่มหนาวอยู่เรื่อยๆ อันนี้จะเป็น อ่า จิบกาแฟ ชมรถไฟครับผมตรงนี้ ผม รอรถไฟมาครับผมไม่รู้จะมาไหมครับ ตรงนี้จะเป็นสนามกอล์ฟเก่าครับผม บริเวณนี้ครับ เป็นสนามกอล์ฟ ตอนนี้สนามกอล์ฟร้างไปแล้วครับผม ช่วงบริเวณนี้ นี่คือบรรยากาศ ตอนเย็นๆครับผม อันนั้นก็จะเป็นทาง ทางสัญจรได้ครับผม ใต้อุโมงค์ลอดลอดใต้อุโมงค์ขึ้นมาครับ นี่ครับ นี่เสาอะไรกันไม่รู้ดีแท็กหรืออะไรกันไม่รู้เนี่ย สี่จี ห้าจี แปดจี ครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับผม